สวัสดีค่ะ มาวันนี้พามาชมเห็ด <laughs> ใหญ่เกินไปไหม แก่เกินไปไหม ไม่แก่หรอกเนาะ แก่ไหม kantarell สีเหลือง เห็ดที่มีราคาแพง ติดอันดับก็ว่าได้ ก็คือ kantarell kantarell จะมีสีเหลือง แล้วก็จะมีสี kantarell ดำเนาะ ตอนนี้ก็เป็นทรัตคันตาเรล ก็จะเป็นออกสีออกดำๆ ตอนนี้กำลังจะเริ่มออกแล้วอะ หลายอะ ดอกแบบเป็นหนุ่มอะ เนี่ย kantarell สีดำ ทรัตคันตาเรล สีจะ ถ้าเบิ่งเผินๆ ก็รู้สึกว่าจะคล้ายๆ กันนะ คล้ายๆ กัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบจั่งใดล่ะ ไอ้ตรงลำต้น ตรงไอ้ท่อไอ้นี่มันอะ ท่อที่เป็นเส้นๆ อะ มันจะแตกต่างกันแค่นี้เอง ตรงนี้ สิ่งที่มันแตกต่างเนาะ ก็คือเป็นเส้นๆ อะ มันจะเบิ่งง่าย ถ้าเป็นทรัตคันตาเรลก็จะเป็นแบบโล่งๆ เลย เป็นแบบบ่มีเส้น บ่มีเส้นแบบอันเนี้ย มันจะดูง่าย แล้วก็ของ kantarell ก็จะเป็นแบบจั่งใดล่ะ ข้างในก็จะเป็นโล่ง ฝนตกอะ มีแต่ใบไม้เต็มเลยอะ เนี่ย แต่ถ้าเว้าถึงมักหรือว่าชอบเนาะ ชอบกินนะ กินชอบ kantarell นี่แหละ แบบมันหอมอะ รู้สึกว่ามันหอมแล้วมันจะเป็นแบบ บ่รู้อะ แล้วเจ้าของเป็นคนแบบจั่งใดล่ะ บ่รู้จักเห็ด เว้าง่ายๆ คือบ่รู้จักเห็ดเนาะ ก็คือกินแนวที่มันแบบเฮามั่นใจอะ มั่นใจว่ามันบ่ <laughs> เบี้ย ประมาณเนี้ย เนี่ย ของทรัตคันตาเรลน่ะ มันจะเป็นป่องข้างใน มันจะเป็นโล่ง ความแตกต่าง ถ้าเป็นของ kantarell kantarell ก็คือจะเป็นทึบ จะเป็นทึบเลยอะ ข้างในจะเป็นทึบเลยเนาะ ข้างในจะเป็นทึบ ไม่มีป่องข้างใน นี่คือความแตกต่าง ลักษณะถ้าเบิ่งแบบเผินๆ นะ เบิ่งแบบเผินๆ จะคล้ายๆ กันนะ สีอาจจะจางๆ สีอาจจะบ่เข้ม kantarell นี่คือสีเหลืองเข้มเลยอะ ฉีกตากแห้ง ตากแห้ง ดูง่ายๆ เลย เนี่ย สะออน กำลังแบบ ช่วงนี้เลยนะ กำลังแบบน่ารักน่ารักเลยอะ เป็นหนุ่มเป็นสาวกันไหม เนี่ย ส่ำนี้ล่ะพอดี บ่แก่มากนะ แต่อันนี้ถ้าไปช้ากว่านี้ก็คือเรียบร้อย คล้ายๆ เห็ด คล้ายๆ เห็ดอีหยังนะ เห็ดหูหนูบ่ คล้ายๆ หยัง นี่แม่นดอกน้อยๆ จังซี้แหม คล้ายๆ เห็ดอีหยังบ้านเฮาอะ แต่รุ่นนี้บ่ต้องฉีกก็ได้ เนี่ย ที่มันเป็นลักษณะมันเป็นป่องแบบนี้นะ ข้างใน ข้างในบางทีมันจะมีหนอน มีหยังชอนไชอยู่ข้างใน เพราะมันเป็นป่องข้างใน ฝนตกตลอดอะ ฝนตกตลอดเวลาเลย มันก็เลยเป็นอีหยังที่ จั่งใดล่ะ พอกระเทือน จะเข้าป่าก็ จั่งใดล่ะ พอเปียกๆ เมียกๆ พอยากๆ บ่เป็นตาไปได้ป่า มีแต่มาหลอกมาแลง มีแต่แบบ บ่รู้อะ บ่ย้านดอก ขยะแขยง <laughs> ทากก็หลายๆ เนี่ยมันจะเป็นไอ้ใบไม้อะ ติดแน่นเลยอะค่ะ ฝนตกนะ ฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้ อบค่ะ ไม่มีหรอกแดด อบอย่างเดียว สามซีกสี่ซีกก็ว่ากันไป เนี่ย เป็นแบบใบไม้อะ มีแต่ใบไม้ เพราะว่าฝนตก ได้หลายนี่แห้งแล้วก็เหลือนิดเดียวเอง เบิ่งคือจั่งหลายซื่อ ทำความสะอาดค่ะ บ่ได้ล้างที่บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามีแต่ล้าง ล้างเห็ดแม่นบ่ กำลังพอดี พอดี พอดีเลยส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้ทัด kantarell มาน่ะ ซุมไอ้ดำๆ เนี่ย ยิ่งดำๆ เนี่ย ถืกฝนนะ ฝนตกใส่นี่แบบ โอ้ย เอแหละเลยแหละ บ่เป็นตาอยาก <laughs> บ่เป็นตาอยากเลยแหละ แกงเนาะ แกงแซ่บนะ แกงผักอีตู่หลายแหม เห็นผักอีตู่แล้วคิดฮอด <laughs> เห็นผักอีตู่แล้วคิดฮอด คิดฮอดแนวแกง บัดนี้ผักอีตู่หลายเนาะ แกงใส่ผักอีตู่ได้หลาย จนฮีน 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 <laughs> แกงใส่ผักอีตู่ แกงโพดผักอีตู่ ผักอีตู่หลายไง ใส่เอา ใส่เอา เก็บแบบฟ้าวๆ นะ บ่ได้เก็บแบบพิถีพิถัน เพราะว่าบางคนเพิ่นเก็บมากินนี่คือทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยเลย ประมาณเนี้ย อันนี้เก็บแบบแล่นเลยอะ แล่นผ่าน <laughs> แล่นผ่าน แล่นผ่านเพราะหยัง เพราะว่าฝนจะตก แต่ผู้เพิ่นมักเก็บขายเนาะ ผู้เก็บขาย เพิ่นต้องรู้จักป่า รู้จักแหล่งหม่องมันเลยแหละ ออกมาจากป่านี่ เอามาเทื่อละเป็นแบบ ขนมาเป็นเข่งๆ เลยอะ อันนั้นสำหรับผู้เพิ่นมีสมบัติ แหล่งสมบัติส่วนตัวก็ว่าได้